สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะพูดถึง เพลงพระจันทร์เสี้ยวอีกครั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงที่น่าสนใจมากๆของเอ่อ Theater Stage ของทีม เอ็น ไฟว์ นะครับ ถามว่าที่ว่าน่าสนใจมากเพราะอะไรเพราะว่าเพลงมันเพราะมากๆจริงๆแล้วก็ เป็นเพลงที่ member สายร้องทุกคนต่างถวิลหาอยากที่จะมีโอกาสได้ร้องสักครั้งนะครับพอ ถึง stage วันเกิดของตัวเองเมื่อไรเนี่ยแต่ละคนก็จะเข้าไปเสนอโปรเจกต์นี้ต่อ พี่ตาหวานกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ ให้อนุมัติให้ร้องเพลงนี้นะครับถ้าได้ร้องก็จะแบบ รู้สึกดีใจ ลิงโลดมากๆเพราะว่าจะได้เฉิดฉายบนเวที มีสปอตไลท์ส่องอยู่เดี่ยวๆเลยนะครับ อ่ะ พักเรื่องของพระจันทร์เสี้ยวไว้ก่อนนะครับทดไว้ในใจก่อนคราวนี้มาผมขอพูดถึง เจ้าของเสื้อตัวนี้บ้างนะครับก็คือน้อง ฟอนณัฐิชาจันทรวารีเลขาสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK48 นั่นเองนะครับก็ ทุกคนน่าจะทราบกันดีแหละสำหรับคนที่ติดตามวงมาตลอดครับก็จะรู้ว่าน้องฟอนเนี่ยเป็น member ที่ ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยตัวเล็กตัวน้อยและตั้งแต่ตัวกระเปียกก็อัดคลิปร้องเพลงนู้นเพลงนี้มา เต้นโน่นเต้นนี่ตลอดเราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับจนกระทั่ง น้องเข้าโรงเรียนเนี่ยน้องก็ มีโอกาสได้ร้องเพลงอยู่ในโบสถ์นะครับเพราะว่าโรงเรียนน้องคือโรงเรียนคริสต์นะครับน้องก็ได้ร้องเพลงอยู่ในโบสถ์บ่อยๆก็คือน้องก็ผูกพัน กับเรื่องของการร้องเพลงมาตลอดนะครับแล้วก็ พอเข้ามาอยู่ในวงเป็นสมาชิกของวง BNK48 รุ่นที่สองเนี่ยก็มีโอกาสที่ จะได้รับโอกาสดีๆ ในการร้องเพลง พิเศษพิเศษในวาระโอกาสต่างๆอยู่บ่อยครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น เพลงอนาโตคริสต์มาสอีฟที่ได้ร้องใน Space Mission Concert นะครับหรือว่าการที่ในคอนเสิร์ต Blooming Season Concert ที่น้องได้ ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ member สายร้องของรุ่นสองแล้วก็ร้องเพลงเพราะๆมาให้ได้ชมได้รับฟังกันเยอะแยะเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยประวัติของน้องเยอะแยะ มากมายเหล่านี้เนี่ยการที่น้องจะเลือกเพลง พระจันทร์เสี้ยว ร้องใน stage วันเกิดของตัวเองเนี่ยมันมีโอกาสเป็นได้ไปได้สูงมากนะครับเพราะน้องก็ จะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าน้องเหมาะสมกับตำแหน่ง center คนแรกของรุ่นสองในเพลงจาบาจาย อย่างแท้จริงนะครับหมายถึงว่า center เพลงหลักคนแรกของรุ่นสองนะครับ น้องก็จะพิสูจน์ตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดน้องได้ขึ้น เพลงพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยยังไงผมว่ามั่นใจว่าน้องทำออกมาได้ ในระดับดีมากอย่างแน่นอน นะครับ แต่ พอเอาเข้าจริงๆน้องกลับไม่เลือกเพลงนี้นะครับน้องกลับโยนโปรเจกต์นี้ทิ้งไปแล้วงัด โปรเจกต์ใหม่ขึ้นไปเสนอ พี่ตาหวานแทนนะครับโปรเจกต์นั้นก็คือการ เต้นเพลง Candy ขยี้ใจ กับแก๊ง MBF ของน้องก็คือประกอบไปด้วยตัวของน้องแล้วก็ น้องมิวนิกแล้วก็น้องแบมบูซึ่งเป็นสมาชิกรุ่นที่สองด้วยกันแล้วก็รู้จักกัน ตั้งแต่แทบ วันแรกของวงเลยหรือว่าก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็รักแล้วก็สนิทกันมากมาตลอด นะครับน้องก็เสนอโปรเจกต์นี้ต่อพี่ตาหวานไป ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นโปรเจกต์นี้ ก็ต้องบอกว่า น้องทั้งสามคนเนี่ยมีความฝันร่วมกันอยู่ก็คือ อยาก มีโอกาสได้ติด ซิงเกิลหลัก ติดเซนบัสึซิงเกิลหลักพร้อมๆกันสามคนด้วยกันสักครั้งซึ่ง มันยังไม่เคยมีโอกาสนี้มาก่อนเลยนะครับถ้า ถ้าเพลงรองเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่าฤดูใหม่เออน้องติดพร้อมกันสามคนแต่ถ้าเพลงหลักเนี่ย มักจะขาดใครคนใดคนหนึ่งไปตลอดหรือสองคนตลอดไม่เคยอยู่ครบสามอ่ะเราก็เห็นเห็นกันอยู่ไม่ว่าจะเป็น อ่า บี เอ็น เค Festival ซึ่งก็ มีมิวนิกกับแบมเอ่อมิวมิก กับฟอนต์แต่ก็ขาดแบมบูไป นะครับหรือว่า อ่าจาบาจาก็มีฟอนต์กับ แบม ขาดมิวนิกไป เจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนวิเศษก็มีฟอนต์กับแบมแต่ก็ขาดมิวสิกได้มิวนิกไปนะครับ แล้วก็ High Tension ก็มีแค่ฟอนต์คนเดียวเป็นต้น Heavy Rotation ก็มีแค่ฟอนต์คนเดียวอีกเช่นกันเพราะฉะนั้น ไม่เคยอยู่กันครบสามคนในเซนบัสึเพลงหลักเลยนะครับน้องก็ฝันตรงนี้มากๆแต่ว่าเมื่อโอกาสมันยังไม่มาถึง น้องก็ต้องหาอะไรสักอย่างเพื่อให้สามคนนี้ มีโอกาสได้อยู่พร้อมกันในบนเวทีเดียวกันให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ theater เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีเลยนะครับคือ แบมบูก็เคยทำมาได้แล้วที่จับสามคนนี้มาเต้น หัวใจตึกตักด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นน้องฟอนต์ ก็ต้องทำหน้าที่สานต่อต่อไปด้วยกันจับสามคนในแก๊ง MBF เนี่ยมา เต้นเพลง Candy ขยี้ขยี้ใจแทนนะครับ ก็ผลออกมาคงไม่ต้องบอกนะครับว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรทุกคน น่าจะได้รับทราบกันดีแล้วเพราะว่าเสียงตอบรับมัน มันออกมาในทางที่ดี หวีดกันมากมายเลยนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกแล้วครับว่า ชื่นชมหัวใจของน้องฟอนต์มากนะครับน้องเลือกที่จะ เก็บความฝันโดดเฉิดฉายของตัวเองไปแต่ เอาความฝัน รวมกันของกลุ่มมา ทำแทนนะครับผมว่า MBF มันไม่ใช่แค่ชื่อแหละแต่มันเป็น ความผูกพันของเพื่อนอย่างแท้จริงนะครับเหมาะสมเลยกับคำว่า my best friend จริงๆนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฟอนกันด้วยนะครับผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับก็ ให้กำลังใจน้องฟอนแล้วก็แก๊ง MBF กันด้วยนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ